อยู่ข้างทางครับ สวยงาม <laughs> วัดนี้คุ้นๆนะ เหมือนเคยมา เหมือนเคยมาทำอะไรสักอย่างหนึ่งในวัดนี้ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เดี๋ยวจะไปปั่นจักรยานเที่ยวนะครับ ได้เวลายามเย็นแล้วนะครับ ก็สำรวจเส้นทางไปเรื่อยนะครับ สัก ระยะทางไปกลับสัก ยี่สิบ กิโล มาดูกันนะครับว่าเราจะเจออะไรใหม่ๆในเส้นทางที่เราจะไปหรือเปล่า ก่อนอื่นก็ ขอตั้งโปรแกรมสำหรับจับ ระยะทางก่อนนะครับ ที่ตั้งโปรแกรมเสร็จแล้วครับไปกัน เสียง จักรยานผมจะมีเสียงดังนิดนึงนะครับ เพราะว่ายังไม่ได้เอาไปซ่อม ระบบเกียร์มันไม่ได้ใช้นาน นี่ก็เป็นสี่แยก ตลาดสดนะครับ อำเภอสว่างแดนดิน ตอนนี้จะเป็น สวนสมเด็จย่านะครับ หรือคนสว่างจะรู้จักกันในชื่อหนองคู จะเป็นที่ออกกำลังกายนะครับ วันนี้ยัง ยังอากาศร้อนอยู่ น่าจะเย็นกว่านี้ ก็จะมีคนมาวิ่งนะครับ ส่วนเรา ไปปั่นกันก่อน เดี๋ยวเราอาจจะได้ ไปทางถนนใหญ่นะครับ เพราะว่าผมจำเส้นทางลัดไม่ได้ คงต้องใช้ ถนนหลักเนี่ยสักประมาณกิโลนึงนะครับ รถเยอะมาก เดี๋ยวรถพ่วงเอาไปกินต้องระวัง หวังว่าเราจะเจอฉากไล่ล่านะครับ ของหมาเจ้าถิ่นนะครับ แต่ว่าตอนนี้มันอยู่ถนนใหญ่มันเลยไม่กล้าวิ่งไล่ เดี๋ยวตามหมู่บ้านเจอแน่ มันจะมีเจ้าถิ่นที่แบบวิ่งไล่จักรยานนะครับ มันเป็นภาพที่ น่ารัก <laughs> สำหรับคนที่ไม่กลัวหมานะ แต่ถ้าใครกลัวหมานี่ก็ คงคงขนลุกนะครับ โอเค ผมกำลังจะเข้าสู่ถนนรองแล้ว จุดที่ผมปั่นอยู่เนี่ยครับคือบ้านง่อนใหม่นะครับ ซึ่งจะมีทางแยก ไปสู่ถนนที่มีแต่ธรรมชาติแล้วก็ ทุ่งนานะครับ วันนี้อาจจะได้ภาพสวยๆมาฝากเพื่อนๆนะครับ แม่ค้า มีแม่ค้าขายปิ้งไก่นะครับ <laughs> เขาเรียกว่ามีวิวดีๆไปตลอดเส้นทางแน่นอน ตอนนี้ผมปั่นมาประมาณห้ากิโลครึ่งนะครับ ตอนนี้ก็เริ่ม เข้าสู่แบบเส้นทางที่เป็นป่า ไม่ค่อยมีอะไรดูเท่าไหร่ครับ เป็นป่าเส้นนี้ สถานที่สำคัญก็ เมื่อกี้ผ่านมาก็มีแค่ สำนักภิกษุณีนะครับ ผมก็คงไม่เข้าไปหรอก เพราะว่ามันเป็นสถาน วิปัสสนานะครับ ไม่ใช่สถานที่จะให้เราไปเที่ยวนะ เดี๋ยวปั่นไปอีกสักประมาณห้ากิโลผมก็ จะ ม้วนกลับนะครับ ในระหว่างนี้ก็ลุ้นว่าเราจะได้เจออะไรไหม ที่มันสวยๆงามๆ โอ้ รถแห่รถแห่ หมู่บ้านแถวนี้จะมีจำนวนหลังคาเรือนไม่ค่อยเยอะนะครับ และจะอยู่ห่างกัน ประมาณ ร้อยเมตรห้าสิบเมตรนะครับต่อหลัง ไปเราเก็บระยะทางต่อ นี่ก็คือ ผลกระทบนะครับ ของสถานการณ์โควิด สิบเก้า ทำให้ ในหมู่บ้านเนี่ย เงียบเหงานะครับ ทั้งที่เป็นเทศกาลสงกรานต์นะครับ ก็เพิ่งผ่านมา อันนี้คือบ้านค้อนะครับโอ้บ้านค้อ เขาจะจัด ดอกไม้ข้างทางนะครับแล้วก็พืชสวนครัว สวยงามครับ รั้วกินได้ครับโครงการรั้วกินได้ ประดับได้กินได้ อะไรไหม ไม่ไล่ไม่ไล่ <laughs> มีบ้านหลังหนึ่ง ผมตั้งกล้องไม่ทันนะครับไล่ครับ นึกว่าจะโดนซะแล้วโอ้นู่นดูครับ ดูเจ้าถิ่นนะครับ เห็นไหมฮะ <laughs> อ่าตอนนี้เราถึงบ้าน ยางชุมหมู่สาม ครับ โอ้แถวนี้จะเป็น ปลูกอ้อยหรือเปล่าน่าจะเป็นอ้อย อ้อยหรือหญ้า หญ้าเนเปียหรือเปล่าครับ น่าจะเป็นหญ้านะครับ บ้านยางชุม ข้อดีของการปั่นจักรยานก็คือว่าเราจะรู้เส้นทางมากขึ้นนะครับ อาจจะปั่นซ้ำกัน สองสามวันนะครับในบางจุดแต่ถ้าเบื่อแล้วก็เปลี่ยนเส้นทาง เปลี่ยนเส้นทางไปเรื่อยๆครับ ในเส้นทางที่ผมไม่คุ้นเคยนะครับ ผมจะเลือก วิธีการปั่นเป็นเส้นตรง จะได้ไม่หลงเวลากลับนะครับ เพราะว่ากลับก็ต้องทันเวลาที่เรากำหนดไว้ ครับดอกคูณครับสวยงาม เห็นดอกคูณก็ต้องคิดถึงเทศกาลสงกรานต์ครับบรรยากาศนะครับ ที่อำเภอสว่างแดนดินช่วง สายๆนะครับช่วงเที่ยง สามสิบเจ็ดองศานะครับสูงสุดถึงสามสิบเก้าองศานะครับร้อนมากๆอยู่แต่ในห้องอย่างเดียวเลยครับออกไปไหนไม่ได้เลย ถ้าจะปั่นจักรยานต้อง เย็นๆนะครับ สี่โมงครึ่ง ห้าโมงกำลังดีนะครับ แต่ก็ไม่ควรที่จะออกมาปั่นในเวลากลางคืนนะครับเพราะ มันอันตรายนะครับ จักรยานเนี่ยมันเป็นจุดบอดในการมองเห็นนะครับ ไม่เหมือนกับรถยนต์รถจักรยานยนต์ ตอนนี้ผมน่าจะกลับมาได้ประมาณครึ่งทางแล้ว ดูครับวิว วิวข้างทางครับ สวยงาม วัดนี้คุ้นๆนะเหมือนเคยมา เหมือนเคยมาทำอะไรสักอย่างหนึ่งในวัดนี้ คุ้นๆ เห็นป้ายวัดชัยมงคลนะครับก็เลยเปลี่ยน เปลี่ยนเส้นทาง เลี้ยวมาทางซ้าย เรามาดูหน่อยว่ามันจะ ไปบรรจบกับเส้นทางที่เรามาหรือเปล่า เห็นทางมันสวยดีครับ มาเลย วัดชัยมงคล อยู่ตรงนี้นี่เอง เจ้าถิ่นตัวเล็กครับ แต่ ยังไงก็ไม่ไม่วิ่งตามเพราะว่าเห็นกล้องครับกลัวเราไปกลัวเราไปแชร์ลงโซเชียล ผมมี ผมมีมุมสวยๆนะให้ดูครับ เนี่ย เถียงนากับต้นไม้นะครับ เย็นๆเนี่ยโอ้โห สักขวด <laughs> นั่งแล้วก็ชมบรรยากาศ ดวงอาทิตย์ลับฟ้าวันนี้อาจจะไม่เห็นเพราะว่า มันมี เมฆนะครับหนา ผมกะว่าจะถ่ายแบบรูปดวงอาทิตย์ตกสวยๆให้ดู อาจจะเป็นคลิปหน้านะครับ มาแล้วมาแล้วไปแล้ว นักวิ่งก็เริ่มลงสนามกันแล้วนะครับ เริ่มมากันแล้วนะครับ ใครที่มาออกกำลังกายนะครับ มีบริการ ขนมปังนะครับให้อาหารปลาได้นะครับ ใครที่อยากพาลูกหลานออกมา พักผ่อนที่หนองคูก็ขอเชิญนะครับ ให้เด็ก ให้อาหารปลาด้วยนะครับก็จะเป็นความสุขของเขานะครับ นี่เรามีนักปั่นด้วยข้างหลังเรา โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับยังไงฝากช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ